สวัสดีครับผม รุ่งเจริญ ทรัพย์นะครับผม วันนี้มีรถกระบะสายบรรทุกครับ มาขายครับ เป็นรถนิสสันฟรอนเทียร์ครับ ปีสี่หก สภาพพร้อมใช้งานนะครับ เครื่อง ที ดี สองพันเจ็ด ครับ ภาษีขาดสองปีนะครับ ช่วงล่างเช็คใหม่หมดครับ ยางใหม่สี่เส้น กระทะใหม่ครับ ของเบิกมาจากศูนย์ครับ แหนบเสริมใหม่ใช้โช้คใหญ่ แอร์เย็นนะครับ แอร์ก็ทำมาใหม่ สำหรับคนที่เอาไปใช้งานครับ เอาไปใช้ได้เลยครับ รถพร้อมใช้งานเลยครับ มาดูสภาพกันครับ ดูโดยรอบครับ สีก็มีขูดมีลายหน่อยนะครับ แต่ว่ารถรถเดิมรถบางดีครับ บางดีครับ คัดซีสวยนะครับ สวยทั้งเส้นครับ ไม่มีผุไม่มีดามครับ เบรกหน้าเบรกหลังเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วครับ ภายในสวยครับ ติดฟิล์มใหม่ด้วยนะครับ มาดูเครื่องกันครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องเกียร์ดี เครื่องแน่นดีครับ คันนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดาครับ แต่เบาครับ เครื่องดีนะครับ ดูรอบคันนะครับ โดยรวมและสวยนะครับ คัดซีสวยครับ เอาไปใช้งานคุ้มเลยครับ แม็กไลเนอร์ครับ ยางอะไรครับ ยางอะไรก็ใหม่นะครับ ยางอะไรก็ใหม่หมดครับ ถ้าสนใจก็มาดูรถได้ครับ ดูรถที่อำนาจเจริญครับ สนใจติดต่อ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้